ผมวันนี้วันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมีชุดเครื่องเสียงนะครับผม โปรโมชั่น Midday นะครับกลางเดือนนะครับผมหนึ่งชุดจัดให้ราคาพิเศษนะครับ อ่ะในหนึ่งชุดนี้ อ่ะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีอ่าเสียงกลาง สิบสอง นิ้วทรง ที เอส นะครับผม สี่ร้อย วัตต์นะครับแหลมจรวด หก นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับแล้วก็จะมีตู้ซับเบสขนาด สิบแปด นิ้ว ดอกโครงปั๊มนะครับ สูตรเทอร์โบ ครับผมขนาดไซส์ สูง เจ็ดสิบ ลึก แปดสิบ นะครับผม อ่าแล้วส่วน power ขับนะครับก็จะมี power ขับเบส ห้าร้อย วัตต์ หนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เสียงกลาง ห้าร้อย วัตต์ หนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสเตอริโอนะครับ ตัวนี้ขับเบสซ้ายเบสขวา กลางซ้ายกลางขวา แล้วก็จะมี mix นะครับผม สี่ช่องนะครับหนึ่งตัวนะครับ โปรโมชั่นกลางเดือนนะครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับแถมฟรี เอ ซี out นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มีสายสัญญาณสายลำโพงหมดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมไปใช้งานอ้าว มีของแถมอีกตัวนะครับ ไมค์สายนะครับผมมีสายแถมให้ด้วย ห้า เมตร S-Tech นะครับ หนึ่งตัวนะครับผมมีหนึ่งชุดครับ สำหรับโปรกลางเดือนนี้แล้วครับผมสนใจก็ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ อ่าลืมบอกไปนะครับ ข้างหลัง ดูข้างหลังครับ ข้างหลังตัวนี้เป็น power มี cross ในตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ cross เป็นมี cross ในตัวนะครับ ตัวนี้ขับเบสข้างบนครับกลางแหลมนะครับ ก็เชื่อมมาจาก mix แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ขับอิสระครับ ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับชุดโปรโมชั่นราคากลางเดือนนะครับผม สองพัน สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอ้ลดราคาเร็วจังเลย แถมฟรีนะครับ เอ ซี นะครับ ย้ำอีกรอบ เอ ซี Outlet ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งเครื่อง แล้วก็ไมค์สายมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โปรกลางเดือนมี หนึ่งชุดนะครับผมยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ